ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะผม Kumo1614 นะครับผม วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมว่า เล่น Survival เยอะแล้วเลยมาเล่น map กันดีกว่า ซึ่งทุกคนก็คงเห็นกันแล้วแหละว่ามันคือ map ประเภทอะไรนะครับผมก็คือ parkour นั่นเองนะครับผม ซึ่งแบบนี้มีชื่อว่า Parkour Corridor นะครับผม Corridor Parkour Corridor นะครับผม คนสร้างก็นี่เลย by JMC JMC by นะครับผม by JMC by โอเค อ่านค่อนข้างยาก ซึ่ง ผมเจอแบบนี้มาเนาะ แบบนี้มันแบบเก่าแล้วนะครับผม ก็เป็นแบบของเวอร์ชัน1.17 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งนี่มัน 1.19 นะครับผม ในส่วนทางนี้ก็คือ Potion Shop Potion Shop มันจะเป็นเหมือนตัว boost ตัว buff เรานะครับผมในแต่ละ turn เนาะ ซึ่งเราต้องใช้ point นะครับผม ซึ่ง point เก็บได้จากไหน point เก็บได้จากการที่เราน่าจะ เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่ก็เป็นจุดสตาร์ทนะครับผม โอเค เอาละ เราไปเริ่มเลยดีกว่า ไม่ได้เล่น parkour นานแล้ว นะครับผม หล่นเลย เอาละ เราไปเริ่มเลยดีกว่า อุ้ย อันนี้คือ respawn เนาะ โอเค มันบอกว่า can't move อะไรวะ นั่นนะ can't move item can't be move drop remove crafting with ไอช่างมันละกันนะ เอาว่ามันคือไอเทมที่เหมือนเอาไว้ respawn เนาะ โอเค ด่าน2นะครับผม เป็นแบบง่ายๆแบบง่ายๆ ผ่านได้ สบายๆ อย่าไปคิดเยอะ ไปทันละ <laughs> พลาดไปละ โอเค เอาไป ต้องไปทางไหนอะ เดี๋ยว ต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ โอเค โอเค <laughs> วน3รอบ แบบง่ายๆ วิทย์แบบง่ายๆ <laughs> ฮึบ เพิ่งด่าน3จะมาตกอะไรแล้ว ใช่ไหม โอเค ด่าน4 ฮึบ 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 ชึบ ชึบ easy บอกเลย ก็โดยคลิปก่อนนะ ผมขอพูดถึงคลิปที่แล้วหน่อย คลิปที่แล้วนะ มันกระตุกเพราะว่า ใส่ resource pack เป็นไอ้ 3D มันเลยกระตุกเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วย โอเค ขอมาต่อกันเลยเลยกัน คือ พอถอด resource pack นะ คลิปก็อาจจะดูลื่นขึ้นนะ ลื่นขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะฮะ โอ้ย โซแซน ฮึบ โอเค ด่าน9แล้ว ผมไม่รู้นะว่ามีกี่ด่าน อ๋อ ต้องไปไหน อ๋อ ไปทางนี้ถูกแล้ว ด่าน10 ชืบ ชืบ เอ้ยลื่นสลามอ๋อลื่นน้ำแข็งลื่นสลามเลยนะเศร้าเลยเริ่มใหม่ ฮึบเอ้า โดนลื่นเอามาเอามาเอามา ไปชิงกับพื้น เอาไป ฮึบอึบเออ ผมน่าจะทำพวกคลิปแบบ วิ่งไวๆเขาเรียกว่าอะไร speedrun เนี่ยซึ่งทำไม่ได้ <laughs> ไม่เก่งพอเออ โอเคไปไปไป ด่านที่12มันก็เป็นด่านง่ายๆเนาะเพราะว่ามันเป็น Minecraft PE Minecraft Pocket Edition Minecraft Bedrock นั่นเอง ซึ่งมันเป็นด่านง่ายๆผ่านชิวๆอยู่แล้ว ซึ่ง ยิ่งเป็นด่านง่ายๆผมคิดว่ามันน่าจะมีความยาวสุดๆเลยล่ะ เชื่อปะน่าจะมีความยาวอยู่นะ ฮึบ อ๋อ 17แล้ว ทำแบบออกมาดีเลย <laughs> พลาดพลาดพลาด รีบไปหน่อย ฮึบ โอเค ผมรีบไปจริงๆละ เอามา เอามา รีบไป รีบไป โอเค นี่ ค่อยๆ ไป ปึ๊บ เมื่อกี้รีบนะ โอ้ ด่านผึ้งนะ น้ำผึ้ง โอ้ย หนืด โอ้ย หนืด โอ้ย หนืดเลย หนืดมาก เอาละ ไม่เคยโดดบล็อกน้ำผึ้งด้วย โดดไงวะ โดดไปปลายแล้ว ฮึบ โดดไปปลาย โดดไปปลาย ฮึบ นี่ โดดไปปลาย ฮึบ โดดไปปลายไม่ค่อยเหนียวนะ โอ้โห ต้องโดดไปปลายนี่ พอไม่โดดไปปลายมันตก โอเค มา มา ฮึบ อ๋อ ทำไมอ่ะ โอ้ย ด่านนี้ยาก เพิ่งด่าน19นะ มีกี่ด่านก็ไม่รู้ เพิ่งด่าน19เองนะวีช โอ้ my god ท่านผู้ชม จะผ่านไหมครับเนี่ย ด่านนี้ ผ่านแหละ ด่านสั้นๆ ง่ายๆ เชื่อผมดิ ต้องผ่านดีวะ ฮึบ แต่มันต้องค่อยๆไป เพราะว่าไปเร็วแล้วมันตก ฮึบ ฮึบ โอเค ผมไปผิดมุม เมื่อกี้ต้องไปอีกมุมนึง โอเค เอามา วนลูปกับชีวิตมาก อันนี้ น้ำผึ้ง ฮึบ ฮึบ ต้องไปทางนี้ เพราะว่าจะได้ตรงบล็อกเนาะ ฮึบ นี่ ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ ฮึบ นี่ ผ่านแล้ว โอ้โห ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ มันลัดได้เลยเว้ย ไม่ได้โกง แต่ว่าเขาอาจจะพลาดเองอะไรเงี้ย ทำแบบพลาดเอง <laughs> ไม่เป็นไร คือด่านนี้ต้องรีบนะ ไม่งั้นมันจะหล่นนั่นเอง อ๋อ ด่านที่23 โอ้ย อุ้ย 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 พุ่ง พุ่ง โอเค ด่านที่24 ด่านค่อนข้างสั้นๆ ง่ายๆครับ โอเค ด่านสั้นๆ ง่ายๆ ด่านสั้นๆ ง่ายๆ ผมจะไม่พูดอย่างนั้นแล้วกันนะ เพราะเราไม่ได้เก่งปาโกโอเค ด่านที่26 เขาวงกตนะครับผม อ๋อ เอ๊ะ ผมลืมปรับเซตเหรอ รู้สึกเหมือนมันจะ ไม่นะ ก็ตอนกลางวันปกติ โอเค เขาวงกต เขาวงกต เราจะไม่กด F5 นะครับผม เพื่อเป็น อรรถรสนะฮะ ในการเล่นเนาะ รู้สึกเหมือนจะเป็นทางวน อาจจะมึนๆหน่อยเนาะ ใช่ ผมเป็นคนอัดผมยังมึนเลยตอนนี้ เอ๊ะ ทางนี้ปะ น่าจะทางนี้แหละ อันนี้มันทางเก่านี่นะ เอ๊ะ แย่ละ แย่ละ อ๋อ โอเค ผ่านแล้ว โอ้ย น้ำแข็ง หิมะ เอ้ย ชื่อ เอ้ย จมไหม ไม่จม โอเค นึกว่าจะเป็นหิมะ อันนี้ แต่เวอร์ชันนั้นเขาไม่มีเนาะ 1.17 น่าจะยังไม่มี ไอหิมะที่มันจมได้ น่าจะเพิ่งมา ตอนนี้ บูท นี่ไง นี่ไง easy บอกเลย ตอนนี้ก็29ด่านแล้วนะ ว่ามีกี่ด่าน 30 ละ เอ๊ะ มันวิ่งไปได้เลยปะ เฮ้ย จบแล้ว จบแล้วทุกคน จบแล้ว เอ้า มันต้องจำมา <laughs> วิ่งกลับเลยทีเดียว เออ ชืบ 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 หล่น แหม่ ด่านง่ายๆ ด่านง่ายๆ หล่นได้อย่างไร ฮึบ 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 ชืบ จืบ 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 ฮึบ เอ้า เอ้า ติดหัวเหรอเมื่อกี้ หรือว่าพลาดตกเอง สักอย่างแหละ อ๋อ อ่ะ โอเค เนี่ยพลาดตกเอง ไอ้ย ด่านสุดท้ายแล้ว ใจเย็นดิ จะมาติดด่านนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เอ้า เอ้า นี่แหละครับทุกคน บทเรียนนะ อย่ารีบร้อนนะครับผมทุกคน ค่อยๆทำนะฮะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะครับผม ค่อยๆไปเนาะ ไม่ต้องรีบ โอเค ตอนนี้รีบได้ เชื่อผมไม่ตก ฮึบ อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้ผมติดข้างบน โอเค มีบันได แล้วไงต่อ ให้เรา กระโดดไป ฮึบ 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 เอ้ย Thanks for playing นะผม จบแล้ว อันนี้ก็ได้100 point เนาะ เฮ้ยลอย ทำไมลอย โอเค จบแล้วนะผม มี30ด่านเนาะ โอ้ จบไวมาก เป็นคลิปสั้นๆนะ คลิปสั้นๆนะผม <laughs> ไม่ได้อะไรมาก หรือว่าทุกคนอยากเห็นแบบ speed version กับ jump boost version เอาไหม ทุกคนว่าผมจะผ่านไปไหม แถม เอามา ฮะ โอเคมา เรามาเริ่มเลยดีกว่า เมื่อกี้นี้การแถม ตัว buff มันจะเริ่มตอนไหน ตอนที่เราเหยียบแป้นเหรอ โอเค อ๋อ มันเป็นน้ำยาให้เลยนะ อ๋อ มันเป็นน้ำยานะ มันไม่ใช่ buff แบบให้เลย แล้วมันกี่นาที 1 นาทีครึ่ง เอาเดี๋ยวมาเลย งั้นนะ มาเลย ต้องจบให้ได้ภายในเวลาเท่านั้น อ้าว แบบมันไม่ให้เราเกรียนเลย potion เท่านี้ <laughs> ทำไมพอมี potion แล้ว อ๋อ มันมีเรื่อยๆ มันมีให้เติมเรื่อยๆ โอเค พอมี potion แล้วผ่านยากกว่าเดิม ทุกคนคิดว่าไง ฮึบ ฮึบ โอ้ มันโดดขึ้นได้ป่ะไม่ได้ โอ้โห เศร้าเลย จะวิธีโกง เอ้ย เอ้ย โอ้ผมนึกว่าตกตายเนี่ย ทำไมพอเป็นตัวแถมที่มีบัฟทำไมมันถึงอ่อนได้ขนาดนี้ เราจะไปบล็อกนี้ บล็อกนี้ บล็อกนี้ เอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละพิษ ทำไมพอมีบัฟแล้วเรากระจอกจังลูก อึบ หนึ่ง สอง เอ้ย โอ้ พอมีบัฟแล้วผมไม่ขนาดเลยวะ พอมีบัฟแล้วไม่ขนาดเลย เอ้ย ชื่อ โอเค ด่านนี้ไปได้เลย มีบัฟแล้วโกง บางด่านมีบัฟแล้วไปได้เลยนะ ผมไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องไป รีรออะไร โอ้ย ด่านนี้ต้องขึ้นเนาะ เพราะว่า เราต้องพึ่งจัมบูช เอ้ย ไม่ใช่ เราต้องพึ่งสลาม โอ้ย บัฟหมดแล้ว บัฟหมดแล้ว เดี๋ยวกินใหม่ เพราะว่า ตามที่มันบอก มันจะมีให้ทุกหนึ่งราวเนาะ เหมือนมันจะเติมได้เรื่อยๆเลยนะ ถ้าเราเหยียบจะเพจ เออ ใช่ พอเราเหยียบแล้วมันจะเติมได้เรื่อยๆ เอ้ย ตรงนี้ไปได้เลย โคตรโกง โคตรโกง โคตรโกงอะวันนี้บอกเลยโกงได้ไปเลย มีน้ำยาแล้วโกงได้ ฮึบจืบ จืบจืบ โอ้ยหล่น ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ อ่ะ ชืบโอเคไปเลย ข้ามขั้นแบบสุดครัวด่าน18แล้วไอตรงนี้เหมือนน่าจะไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะโอเคต้องค่อยๆไป โอเค ดึง ดึงดองดึงดอง โดดข้ามพึ่งไปเลยนี่ด่านนี้ด่านยากใช่ไหมข้ามพึ่งแม่งเลย อันนี้พลาดอันนี้พลาดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อันนี้พลาดเอง นี่นี่ ไปเลย อุ้ย เริ่มมัวละเริ่มมัวละ <laughs> สปีดรัน ทำไมพอมีจำบุญแล้วติดหัว what the hell ตรงนี้ไม่ใช้แล้วกันมันติดหัวไม่ได้ เอาอะไรอะไรเฮ้ยวิทย์อะไร เมื่อกี้อะไรเอาสปีดพอเติมน้ำยาเลย โอ้ยเหมือนคนดูดม้าดูดยาเลยเว้ย <laughs> ดีดดีด เอ้ย สปีดรัน ดีมอะ แล้วมันทำไง ดื่มโพชั่นเอาไปถึง <laughs> นึกว่าถึง อ๋อ วิเด้ ทำไมง่ายๆไม่ผ่านวะเฮ้ย มัน เหมือนคนหลอนยาชะมัดเลยกู โอเคผ่านแล้วฟืบฟืบ ฟืบฟืบโอเคมันตรงนี้ได้ ด่านไหนที่มันดูเหมือนมันผ่านได้ชิวๆแบบที่มันแบบไม่ต้องโดดผมก็จะไปเลย ซึ่งด่านนี้เหมือนต้องโดด โอเคเขาวงกตเรารู้ทิศเขาวงกตละอย่าไปคิดเยอะเราแค่วิ่งตามทางใช่ไหม ตามทางไปเลยแล้วเราก็ มาทางนี้อันนี้ ทางตันนี่วะ ทางไหนวะทางนี้ นี่ไง บอกแล้วพอรู้ทิศไม่ได้แอมพี่หรอก เอ้ยจืบจืบเอ้ยลื่นลื่น โอ้ด่านนี้มันคิดเยอะดื่มโพชั่นแล้วโดดขึ้นไป โอ้ด่านนี้เชื่อ โอเคด่าน30ด่านนี้ต้องขึ้นมาข้างบน คือ ไอ้ด่านเนี้ย ถ้ามีโพชั่นผมว่ามันจะไปติดหัว ไอ้ตรงเนี้ย ใช่ไหมผมว่ามันติดเรา สวย สวยครับ โอเค ฮึบ เอ๋ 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 ไอ้จริงผมสามารถเดินไปได้เลยนี่หว่าเพราะมันแค่2บล็อกโอ เคเรียบร้อย จบแล้ว จบแล้วครับทุกคน ผมลอยได้เว้ย โอเคก็นั่นแหละครับผมทุกคนก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ map Parkour Corridor นะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่น map parkour เองนะครับผม คือผมเห็น map เนี้ยเห็นแล้วแหละว่ามันมีอีก3ภาค ก็คืออันนี้ภาค1มันมีทั้งหมด4ภาคนะที่ผมเห็นตอนเนี้ยอันนี้ภาค1มีภาค2ภาค3ภาค4ก็ถ้าอยากให้ผมเล่นครบทุกภาคก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษเรื่องคลิปที่แล้วด้วยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ